เอามามึงถ้ามีการเล่นนี่คือสนามช้าง สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนล บ่แล้วพวกกูหักในระบบตัวนี้แหละนะ บักเอแล้วแต่มึงบักเอแล้ว แม่นบ่ล่ะ เข้าใจไหมเขาเจ้าแข่งขันกันจริงเนาะสองร้อยห้าสิบซีซี สู้สิไปเอาสี่ร้อยซีซีในตัวกูเล่นมาตะกี้ สู้ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้แล้วแต่สู้แล้วแม่นบ่ล่ะ เข้าใจไหมล่ะรถบ่แล่นจักคันแม่นบ่แล้วบอกเออนั่นล่ะ สู้อยากเอาจั่งใดล่ะ สู้บ่จ่ายก็แล้วแต่สู้แล้วพวกกูก็ดึงมาอัตโนมัติล่ะ ซักได้เลยลงมันลงไปขับเอง เห็นไหม แล้วเล็กน้อยรุ่นใหม่มาทีนี้เล็กน้อยบุรีรัมย์ แต่โอ้ยอยากขับเด้อยากขับเด้ผู้ลังคนแม่นบ่ล่ะฮะ อยากขับเด้อยากขับเด้แต่บ่ได้ขับ แม่นบ่ มึงอยากเอาออกมากออกมาแล้วแม่ มึงย่างก้มหันหน้าหาเหรียญบาทต่อไป เฮ้อหกล้อขาย เฮ้อ เข้าใจไหมล่ะเด้อ เขาเจ้าเอื้อนี่ยังเนี่ยสะดุดี การค้าขายเข้าใจไหม เสื้อผ้ามือสอง เข้าใจไหมล่ะเด้อ ไปไล่มันออกมาเลยไหมบักนิยมเวชากามาไม่ได้เรียนมาคือกูจะบอกสองเล่มนี่ฮะ เฮ้อ อันนั้นมึงเลย เรียบร้อยแล้วครับ ขอตะค่าครับนะอ่าละ แค่นั้นแหละ แล้วเบิ้งไว้เวลาครับ เวลาทุกคนฝึกซ้อมนั่นละสนามสร้าง สกลนครส่วนไปมันไม่พูดได้ไปให้บัก มวยขายยาไปฝึกมันไปฝึกคอยเอาไปฝึกเที่ยนึง เราคอยไปสาดโค้งนี่ละสาดแล้วมันที่ก่อนเลยยัน ผมมวยขายยาขึ้นมานั่นละ แล้วกูได้เก่าหัวมาที่นี่เออละแล้วที่นี่ถ้าเด็กน้อยเฮาสกลนคร อยากไปขับรุ่นนี้ มึงต้องไปอยู่พุ่น เข้าใจไหมไปอยู่พุ่นเขาไปฝึกสนามมิลี แล้ววันที่นี่เนี่ย สิมาเล่นแบบ มั่วๆว่าได้แล้ว เขาเจ้าเอื้อน ต้องไปสนามแท้แล้วที่นี่เออ มึงเบิ่งดีๆเด้อ กระทิงแดงกูบ่ได้สนับสนุนเด้อ ไปไว้ละสนามสร้างไปเป็นสนับสนุนเฮ็ดหยังเนาะ ไว้ <laughs> เพราะว่ามึงสั่งขาคนมาไว้หน่อยๆเนาะเออ จักสมัยล่ะอย่าออกมากออกมาได้ไหมแอดเศรษฐีเงินทอง ผู้ใดไปย่านมึงอยู่หันไล่ซ้ำนั่นเด้อ อย่าเอาภาพดาวเทียม นั่นละตีนกูเด้อ <laughs> เข้าใจไหม